พูด สวัสดี
ดีค่ะ
สวยๆสวยๆสวัสดีค่ะเอาใหม่เอาใหม่ทำดีๆทำดีๆสวัสดีค่ะวันนี้น้องไข่มุกจะมา
เค ตำฮาโลวีน
น้องมุกไข่มุกจะมาทำอะไร นี่ก่อนอันนี้คือชุด
ตุปังปี
ชุดชุดเปิดใจค่ะ
จะปวดตายค่ะ
ชุดทดลอง
จะปวด
น้องไข่มุกจะมาขายครีมค่ะ
น้ำหาชีค่ะ
อ่าอันนี้คือ
เซรั่ม
ครีมอันนี้ครีมเหรอครีมเอาน้องไข่มุกครีม
ครีม ครีม
ชุดนี้ชุดอะไรคะชุดนี้ชุดอะไร ชุดโชค
จะพร้อม
ชุดโชคทองเก่งมากเลยมีอะไรบ้างคะชุดโชคทองเอาชี้ชี้อันนี้คืออะไรคะนี่คืออะไรสะ
เซ รั่ม
ไม่ใช่อันนี้อะไรหรอกสะอะไร
ผักมี
สบู่
ลาโบ
มีสบู่ขนาดเท่าไหร่คะสิบห้ากรัม
ห้ากรัม
มีครีม
มีครีม
มีครีมกันแด
มีครีมแต่
ด มีเซรั่ม
มีเซรั่ม
ใครสนใจ
ใจกับใจ
ติดต่อ
ตัว
สอบถาม
สาม
ได้นะคะ
นายคะ
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวยๆสวัสดีค่ะสวยๆก่อน
กา
ขอบคุณนะคะบ๊ายบายคุณลุงคุณป้าก่อนบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายช่วยอุดหนุนน้องไข่มุกด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายสวยๆบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบา ย
จุ๊บจุ๊บนี่น้องไข่มุกมาแนะนำชุดโชคทอง
โอม
ชุดมินิค่ะ
ไม่ค่ะ
ขนาด ขนาดเล็ก ค่ะ
ขนาดเล็ก
น้องไข่มุกไปก่อนนะคะสวัสดีสวยๆสวัสดีจ้าสวยๆก่อนสวัสดีจ้าสวยๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ